ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมวิโมกข์ อย่าทะนงตน อย่าทะนงตนคิดว่าเราเป็นคนดี ถ้าคิดว่าดีเป็นผู้วิเศษเมื่อไร เมื่อนั้นแหละกรรมใหญ่ อันตรายใหญ่จะมาถึงท่าน ที่เราเรียกกันว่าความประมาท ขอจงพยายามคุมตนไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ นั่นก็คือทรงอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วน มีจรณะสิบห้าครบถ้วน ถ้าครบเท่านี้อาการของความโลภไม่มี อาการของความทะเยอทะยานในเรื่องเพศ ในลักษณะของกามคุณไม่มี อารมณ์ที่จะฝังไว้กับความโกรธไม่มี การที่จะยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราไม่มี ที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเพียงแต่รับฟังไว้เฉยๆ ดีไม่ดีก็จำไว้ เอาไว้เป็นเครื่องข่มขู่คนอื่น ทะนงตนอวดว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมด้านปริยัติ ถ้าอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิบัติเหลว ไม่มีอะไร แดนที่จะไปก็คืออเวจีมหานรก หรือว่าโลกันตนรก อย่าสนใจร่างกาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เธอทั้งหลายจงอย่าสนใจร่างกายของตนเอง จงอย่าสนใจในร่างกายของคนอื่น จงอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เพราะว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ร่างกายถ้าเป็นเราจริง มันก็ทรงสภาพอยู่ตลอดกาล ตลอดสมัย แต่ทว่าร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ทรงสภาพ ในที่สุดมันก็เข้าขั้นสลายตัว เมื่อเราจะต้องตายทรัพย์สมบัติของเราทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ตามเราไป แม้แต่ร่างกายที่เรารักที่สุดมันก็ไม่ตามเราไป มันคงจมอยู่ในพื้นปฐพีเป็นปกติ อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้คิดไว้อยู่เสมอ อย่าเผลอไปในด้านความโลภ อย่าเผลอไปในด้านความทะเยอทะยาน อย่าเผลอ ให้จิตใจ มีความโกรธ ความพยาบาท อย่าเผลอให้ความนึกคิดว่านั่นเป็นเรา เป็นของเรา อารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงต้องการ ฉะนั้น ขอทุกท่าน จงรักษากำลังใจอย่างนี้ไว้เป็นปกติ ถ้าหากว่าใจของท่านกระสับกระส่าย จงรักษาอานาปานสติกรรมฐาน มีกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกให้ทรงตัว ยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งหมด กำหนดจิตรู้เฉพาะลม หายใจเข้า หายใจออกเท่านั้น หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้น รู้อยู่ถ้าทำอย่างนี้ อารมณ์จิตของท่านจะไม่ฟุ้งซ่าน พิจารณาร่างกาย องค์สมเด็จพระจอมไตรได้ทรงแนะนำบรรดาพระภิกษุทั้งหลายว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อท่านปฏิบัติร่างกายของท่าน พิจารณาร่างกายของท่านใคร่ครวญ ขยายออกกระจายออก คือ พิจารณาอันดับแรกเป็นธาตุสี่ ว่าร่างกายของเรานี้เป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำมันประกอบเข้ามาเป็นร่างกาย เรามีความเข้าใจว่าร่างกายเป็นแท่งทึบ แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ร่างกายของเราแบ่งออกเป็นอาการสามสิบสอง มีผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเป็นต้น ทั้งหมดนี้รวมเข้าแล้วเป็นร่างกาย แต่ทว่าร่างกายเหล่านี้มันเต็มไปด้วยความสกปรก โสโครก มันเต็มไปด้วยความอนิจจัง คือหาความเที่ยงไม่ได้ มันเต็มไปด้วยทุกขัง คือเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีความสุข มันเต็มไปด้วยอนัตตา คือมันสลายตัวไปทีละน้อยทีละน้อย ทุกเวลาที่เคลื่อนที่ไป เธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายของเธอ จงอย่าสนใจในร่างกายของคนอื่น จงอย่าสนใจในทรัพย์สินทั้งหลาย จงทำลายความรักในเพศด้วยอำนาจอสุภสัญญา จงทำลายความโลภด้วยการตัดความอยากได้ด้วยการให้ทาน อย่าทะเยอทะยานในทรัพย์สินที่ไม่ใช่ของดี เป็นปัจจัย ให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร อย่าสนใจในความโกรธ ความพยาบาท ในบุคคลทั้งหลาย ใครเขาจะว่าอย่างไรก็ช่างเขา เขาจะนินทาว่าร้าย ว่าเรา ถ้าบังเอิญเราเป็นคนดีก็ไม่เลวไปตามคำพูด ถ้าเขาสรรเสริญว่าเราดี ถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำพูด ความดีและความชั่วอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติเป็นสำคัญ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัย ใครจะว่าดีว่าเลวก็ช่าง อย่าสนใจทั้งสองประการ สังขารุเปกขาญาณ กำลังใจของเราจะทรงได้ดีจริงๆต้องน้อมใจของเรานี้ฝึกไปด้วยปัญญา พิจารณาหาความจริง จิตใจตั้งอยู่ในสังขารุเปกขาญาณ นั่นก็คือมีอาการวางเฉยตามสภาวะของสังขาร คือร่างกาย และทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความรู้ ตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นอนิจจัง คนเป็นอนิจจัง วัตถุในโลกก็เป็นอนิจจัง คำว่าอนิจจังแปลว่ามันไม่เที่ยง เรารู้ตามความเป็นจริงของ มันว่ามันไม่เที่ยง ในเมื่อมันไม่เที่ยง เรายอมรับนับถือความไม่เที่ยงของมัน มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก หาอะไรเที่ยงไม่ได้ แต่ว่า เมื่อมันไม่เที่ยง เราก็ทำใจของเราให้เที่ยง มันเที่ยงตรงไหน เที่ยง ตรงที่มันมีความรู้สึกตามกฎของธรรมดาอยู่เสมอว่า ร่างกายก็ดี วัตถุธาตุก็ดี ที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่เที่ยง มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และมีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มี ความแตกสลายตัวไปในที่สุด ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง จงจำไว้ให้ถึงที่สุด เมื่อจำไว้ทุกวัน ลืมตาขึ้นมา เช้ามีความรู้สึกไว้เสมอว่า เราอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้า อาจจะตายก่อนก็ได้ ความตายไม่มีนิมิต ความตายไม่มีเครื่องหมาย ถ้าเราตายเร็ว ก็ดูตัวอย่างสัตว์ในอบายภูมิ มีนรกและเปรตเป็นต้น ก่อนจะตายถ้าเราทำความดี จะเห็นผลมีความสุข ถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยทรัพย์ มีความสุข ถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อนแล้วจึงเป็นเทวดา ปฏิบัติตนตามธรรมคำวิโมกข์ ใช่อุปโลกยกตนข่มถมผู้อื่น ทนงตนคนดีได้ให้ร้ายคืน มองคนอื่นผืนถิ่นด้อย ถอยต่ำลง เป็นประมาทคาดกรรมใหญ่ให้ประสบ อันตรายพบทบทวนกรรมนำเมาหลง คุมตนไว้ได้ตามคำพุทธองค์ จรณะคง ลงสิบห้าพาพ้นภัย อิทธิบาทคาดองค์สี่มีในจิต ธรรมนำติดจิตเห็นธรรมนำแจ้งไข บารมีธรรมนำสิบครบ จบจวนไป เหล่านี้ให้ใครละกาม สามละเล มองละกายภายในตน จนน่าเกลียด ล้วนบังเบียดเกลียดละอายกายเน่าแน่ อีกยืมเขายังมัวเมาเอาเสริมแปล แต่งเติมแส่แค่คนชม จมงมงาย ไฟพะวง ให้งวยงงหลงไม่ตื่น กายคนอื่นยังฝืนหลง ไม่ปลงได้ ทั้งบูดเน่าเอาน้ำล้างต่างเติมไป หลอกตาไว้ให้เห็นงามตามสื่อชม ทั้งกายเราเขาคนอื่น คืนไม่เที่ยง ไม่อาจเลี่ยงเที่ยงสลายให้คืนขม ไม่อาจคงดำรงอยู่ผู้ชื่นชม ไม่อาจข่ม ตรมทุกเศร้า คืนเขาไป เป็นเช่นนั้นอย่าทะยานหาญโลภมาก ความโกรธจากพยาบาทพลาดเผลอให้ ความนึกคิดจิตอารมณ์จมทุกข์ใด จงครวญใคร่ในคำพุทธ ดุจเหนือใด อานาปาน สติตั้งดำรงกาย ดูลมกายหายออกเข้าเอาจิตให้ สั้นหรือยาวเอาจิตรู้ดูลมใจ จิตนิ่งได้กายไม่ส่าย สบายแฮ จิตแยกรูปวิปัสสนามาตั้งทิศ เวทนาติด คิดแยกไป ไม่เที่ยงแท้ ทั้งสัญญาพาสังขารวิญญาณแปล ล้วนไม่แน่ เสทุกขัด อนัตตา